ชาตินี้ข้าจะไม่รักท่าน บทที่ 98 หลังจากฉีเซวียนและกู้ชิงจูนำว่านเย่เซียนกลับมา แพทย์ทหารก็เริ่มเตรียมยาแก้พิษ เสร็จแล้วจึงให้ฉีเจิ้งหยางดื่ม ผู้ใต้บังคับบัญชาเข้ามารายงานฉีเซวียนว่าฉีเจิ้งหยางกระอักโลหิตสีดำออกมาหลายครั้ง เมื่อได้ยินเช่นนี้ กู้ชิงจูจึงเอ่ยว่าตนจะไปดูอาการเสียหน่อย ฉีเซวียนรีบเข้ามาประคองนาง แล้วพากันไปที่กระโจมของฉีเจิ้งหยาง บริเวณรอบๆกระโจมมีทหารอารักขาเพิ่มขึ้น ฉีเซวียนเลิกม่านให้กู้ชิงจูก้าวเข้าไปด้านใน ผู้คนต่างหันกลับมาสบตาพวกเขา ภายในมือของจางหลีกำดาบยาวข้างกายเอาไว้แน่น เขายืนอยู่ข้างเตียงของฉีเจิ้งหยาง ราววีรบุรุษเฝ้าเขตแดน กล่าวได้ว่าหากมีผู้ใดคิดกล้าทำร้ายท่านแม่ทัพ เขาพร้อมที่จะตัดคอคนผู้นั้นทันที
ท่านโหดื่มยาถอนพิษเข้าไปแล้ว แพทย์ทหารต่างบอกว่าสุขภาพของเขาจะค่อยๆฟื้นตัว ซื่อจือและฮูหยินไม่จำเป็นต้องกังวลใจ ข้าจะคอยเฝ้าระวังอยู่ที่นี่เอง ไม่ให้มีผู้ใดเข้าใกล้ท่านโหได้ ท่านทั้งสองไปพักผ่อนก่อนเถิด
ฉีเซวียนและจางหลีสบตากันปราดหนึ่ง ก่อนฉีเซวียนจะหันหน้าไปพูดกับกู้ชิงจู
พวกเราออกไปก่อนเถิด ที่นี่มีแม่ทัพจางอยู่ คงไม่มีเรื่องใดเกิดขึ้นกับท่านพ่อ
ทั้งสองพากันก้าวออกจากกระโจมของฉีเจิ้งหยาง ขณะนั้นดวงอาทิตย์กำลังคล้อยต่ำใกล้จะตกดิน แตรบอกเวลาในกองทหารถูกเป่า เหล่าพลทหารทั้งหลายพากันเดินเรียงแถวไปรอทานอาหารค่ำและพักผ่อน
ยังรู้สึกเหนื่อยหรือไม่
ฉีเซวียนเอ่ยถาม ขณะที่ทั้งสองเดินมุ่งหน้าไปยังลานฝึกซ้อม กู้ชิงจูส่ายหน้า ไม่เหนื่อย แต่พวกเรากลับกันมาได้อย่างไร ข้าจำได้ว่าถูกงูใหญ่ตัวนั้นพันรอบขา ยังนึกว่าคงต้องฝังร่างในท้องงูไปเสียแล้ว
สามีเจ้าอยู่ด้วยทั้งคน จะยอมให้เจ้าฝังร่างในท้องงูได้หรือ ว่าแต่งูตัวนั้นตัวใหญ่จริงๆ ข้าว่าอย่างน้อยๆ คงต้องอยู่มานานกว่า100 ปี
ฉีเซวียนหวนนึกถึงเรื่องราวที่เกิดในป่ากั้นพิษอีกครั้ง ท่านสังหารมันแล้วหรือ กู้ชิงจูถามกลับด้วยความสงสัย งูตัวนั้นหากให้นางคาดคะเนความยาวคงยาวเท่ากับฉีเซวียนสองคน ลำตัวหนากว่าชามตวงน้ำแกง ต่อให้เป็นวัวหนึ่งตัว งูตัวนั้นก็คงกลืนลงท้องได้ภายในครั้งเดียว เมื่อคิดภาพการต่อสู้ระหว่างฉีเซวียนกับงู นางพลันรู้สึกตัวสั่นขึ้นมาด้วยความกลัว ฉีเซวียนส่ายหน้า
เปล่าหรอก ข้าเพียงตอกหางของมันลงกับพื้น แล้วฉวยโอกาสตอนที่มันกำลังดิ้น อุ้มเจ้าวิ่งออกมา ไหนเลยจะกล้าไปรบด้วย สัตว์พิษทรงพลังเช่นนั้น ดาบเพียงเล่มเดียวยังแทบจะตอกมันไว้ไม่อยู่
ทั้งสองเดินไปคุยไป จนมาถึงสนามฝึก สนามแห่งนี้มีนายทหารฝึกซ้อมอยู่ตลอดเวลา เศษฝุ่นยังไม่ทันจางลง ลมระลอกหนึ่งก็พัดเอาทรายเข้ามากระทบใบหน้าแล้ว ฉีเซียนยกแขนเสื้อขึ้นบังเศษทรายที่ปลิวว่อนไม่ให้กระทบใบหน้าของภรรยา นางเหลือบสายตามองไปที่ใบหน้าของเขาบ้าง เครารางๆเริ่มปรากฏให้เห็น นางเอื้อมมือไปปัดทรายบนใบหน้าให้เขาอย่างไม่รู้ตัว ฉีเซียนอึ้งไปเล็กน้อย แล้วก้มหน้าลงมองนาง กู้ชิงจูจึงพลันได้สติ รีบดึงมือกลับมาทันที ฉีเซียนมองท่าทางของนางที่แอบชายตามองตน ท่าทางเหล่านั้นดูงดงามหาใดเปรียบ งดงามกว่าแสงแดดในยามเย็น เขาพยายามดึงสายตากลับ เอ่ยถามเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จริงสิ ตอนที่เจ้าหลับอยู่ ฝันเห็นสิ่งใดหรือ เหตุใดเมื่อตื่นขึ้นมา ประโยคแรกกลับบอกว่าอยากกินน้ำตาลเล่า
เมื่อเอ่ยถึงเรื่องนี้ มุมปากของกู้ชิงจูก็ยกขึ้น นางไม่คิดปิดบังฉีเซียน ข้าฝันถึงวันที่พวกเราอยู่ในม่อเป่ย คืนนั้นอากาศหนาวเหน็บ ตอนนั้นข้าอยากกินน้ำตาล ท่านก็ยอมเดินเสียหลายลี้ เพื่อไปซื้อมันจากด่านอี้ซู่มาให้ข้าห่อหนึ่ง แต่ฝนกลับโปรยลงมาจนเปียก จึงเหลือน้ำตาลเพียงแค่สองก้อน ฉีเซียนคิดตามและจำได้รางๆว่าเคยเกิดเรื่องเหล่านั้นขึ้นจริง เขาพลอยหัวเราะตาม
ยังดีที่เวลานั้นเจ้าไม่รังเกียจ อย่างน้อยก็ยอมกินน้ำตาลที่ละลายปวกเปียกสองก้อนนั้นเข้าไป
เป็นเช่นนั้นเสียที่ไหน ท่านต่างหากที่ยัดน้ำตาลใส่ปากข้า โดยไม่พูดพร่ำอะไร ข้ายังไม่ทันได้เอ่ยปาก ก็โดนยัดแล้ว กู้ชิงจูจงใจเอ่ยออกมาเช่นนี้
เป็นเช่นนั้นเองหรือ
เป็นเช่นนั้นแน่นอน ฉีเซวียนโอบไหล่ของกู้ชิงจูเข้ามากอด ทั้งคู่นั่งอยู่บนก้อนหินในสนามฝึก มองแสงอาทิตย์ที่กำลังตกดิน เขายิ้มออกมาอย่างเบิกบานใจ
แต่ทำไมข้าถึงจำได้ว่า คนบางคนพอได้กินน้ำตาลสองก้อนนั้นเข้าไป กลับซาบซึ้งจนน้ำตาไหลออกมาได้เล่า
กู้ชิงจูไม่ตอบ เพียงเอนกายลงพิงอกของสามี ในเวลานั้นจะไม่ซาบซึ้งได้หรือ เขาวิ่งตัวเปียกกลับมา ทั้งยังยื่นน้ำตาลที่ใช้กระดาษน้ำมันห่ออีกชั้น ส่งให้ถึงมือนาง พอคลี่ออกมากลับเหลืออยู่เพียงสองก้อนที่ยังสมบูรณ์
ชิงจู
หืม กู้ชิงจูตอบกลับเบาๆ ภายในค่ายทหารเงียบสงัด ข้างหูจึงมีเพียงเสียงสายลม ทั้งสองนั่งนิ่งอยู่ในลานฝึกอันกว้างขวาง ยามแสงอาทิตย์ใกล้ตกดิน ดึงให้เงาของทั้งคู่ยืดยาวออกไป
อันที่จริง ระหว่างพวกเราทั้งสองก็มีความทรงจำดีๆอยู่มากเหมือนกันนะ
เสียงของฉีเซวียนฟังแล้วต่ำเบาเป็นพิเศษ ทว่าทุกถ้อยคำกลับซึมซับเข้าสู่หัวใจของกู้ชิงจู ข้าจำไม่ได้แล้ว นางจงใจเอ่ยตัดบท แต่ใบหน้ากลับปรากฏรอยยิ้มลุ่มลึก ฉีเซวียนไม่คิดเอาคำตอบของนางมาเป็นสาระ เพียงรื้อฟื้นความทรงจำในชาติก่อนด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน
ข้าจำได้ว่ามีปีหนึ่งค่ายทหารจุดพลุดอกไม้ไฟ แต่ไม่รู้ว่าเกิดปัญหาอะไรถึงได้มีอันนึงลอยมาตกตรงหน้าเจ้าพอดี ตอนนั้นเจ้ากระโดดเข้ามาอยู่ในอ้อมอกของข้าทันที ข้าที่ยังไม่รู้เรื่องก็เผลอกอดตอบเสียด้วย
กู้ชิงจูแค่นเสียงออกมา แต่ภายหลังจากเหตุการณ์นั้น ท่านก็เอาแต่เสียดสีข้าไม่หยุด ฉีเซวียนนิ่งงัน เขารู้สึกเขินขึ้นมา จึงส่งเสียงไอแห้งๆ
ถ้าเช่นนั้นยังมีอีกหนหนึ่งฮ่องเต้พระราชทานรางวัลไข่มุกตะวันตกมาให้ข้าเสียเต็มกระบุง ข้าไม่ได้คิดอะไร พอกลับถึงบ้านก็มอบให้เจ้าทั้งหมดเลย
กู้ชิงจูได้ยินก็แค่นเสียงเย็นออกมาอีกแล้วเอ่ยต่อ
ก็ท่านบอกให้ข้าเอาไปทำเครื่องประดับแจกอนุในจวนของท่านนี่ จำได้ว่าเหยียนซิ่วเหอก็ได้รับส่วนแบ่งในครั้งนั้นด้วย
ฉีเซวียนไม่รู้จะพูดสิ่งใดต่อ บรรยากาศรอบด้านดูอึดอัดมากขึ้นเรื่อยๆ ฉีเซวียนยังพยายามที่จะเสาะหาความทรงจำที่แสนงดงามในสมองที่มีเพียงเรื่องของเขากับกู้ชิงจู แต่ยิ่งพยายามก็ยิ่งพบว่าหายาก ท้ายที่สุดจึงเหลือเพียงปล่อยวางความคิดเหล่านั้นลง แล้วถอนหายใจอย่างจนแต้ม เขาระลึกถึงความทรงจำที่แสนอบอุ่นกับกู้ชิงจูได้ แต่กลับพบว่าช่วงเวลาเหล่านั้นช่างมีเพียงน้อยนิด ทั้งที่พอจะนึกออก ก็กลับกลายเป็นเรื่องที่เจือความทรงจำอันน่าอึดอัดเอาไว้ กู้ชิงจูเห็นเขาเป็นเช่นนี้ จึงอดที่จะหัวเราะออกมาไม่ได้ ฉีเซวียนพบว่านับจากกู้ชิงจูกลับจากป่ากั้นพิษ ก็คล้ายจะเปลี่ยนเป็นคนละคน นางหัวเราะง่ายขึ้น ง่ายจนเขายังอดคิดไม่ได้ว่านางอาจต้องพิษเข้าให้แล้ว เขาเอื้อมมือไปจะแตะหน้าผาก แต่ถูกนางยื่นมือออกมาปัดเสียก่อน
จะทำอะไร ก็เจ้าแปลกมาก หัวเราะให้ข้าบ่อยผิดปกติ
กู้ชิงจูมองเขาตาขวาง ฉีเซวียนเห็นแล้วก็ตบเข่า
ใช่แล้ว สีหน้าแบบนี้ต่างหากถึงจะเป็นเจ้า
กู้ชิงจูไม่รู้ว่าควรจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี นางเอื้อมมือออกไปตีฉีเซวียนสองที เขารวบแขนนางไว้แล้วออดอ้อน
ชิงจู เราสองคนคืนดีกันเถอะ เรื่องลูก ตัวข้าไม่มีวันลืม แต่จะจดจำในส่วนที่พลาด เพื่อแก้ไขตัวเอง อนาคต ขอสาบานว่า นับจากนี้เป็นต้นไป ข้าจะไม่ทำให้เจ้ารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจแม้เพียงครึ่งเสี้ยว พวกเราจะอยู่เคียงข้างกัน เป็นสามีภรรยาไปตราบชีวิตจะหาไม่
พอได้ยินคำบอกรักที่ฉีเซวียนเอ่ยออกมาอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว ปลายจมูกของนางก็แสบร้อน เพียงไม่นานน้ำตาก็ไหลออกมาจากขอบตาทั้งสองข้าง ฉีเซวียนเห็นหยาดน้ำตาเข้าก็อดปวดใจขึ้นมาไม่ได้
ทำไมเจ้าต้องร้องไห้ด้วยเล่า เฮ้อ เป็นเพราะข้าพูดจาอ่อนหวานไม่เอาไหน ทำให้เจ้าปวดใจอีกแล้วใช่หรือไม่ เจ้าได้โปรด อย่าถือสาข้าเลย รับรองว่าจากนี้ไป ข้าจะไม่เอ่ยถึงเรื่องลูกอีก หยุดร้องไห้เถอะนะ
กู้ชิงจูกางแขนออก โอบรอบตัวฉีเซวียน แล้วฝังใบหน้าไว้กลางอกแกร่งของเขา อะไรกัน เมื่อครู่ ท่านเพิ่งจะพูดเองว่าจะจดจำไปตลอดชีวิต ร่างของฉีเซวียนแข็งทื่อ นี่เป็นหนแรกที่ชิงจูเป็นฝ่ายกอดเขา ความสุขที่มาอย่างไม่ทันตั้งตัวทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยอยากเชื่อ จึงลองหยั่งเชิงกอดตอบนางไป และนางก็ไม่ได้ปฏิเสธเขาเฉกเช่นแต่ก่อน เขารีบให้คำมั่นสัญญา
ข้าก็จะจดจำไว้ในใจ แค่จะไม่พูดออกมาอีก
ฉีเซวียนรับรู้ว่าร่างเล็กในอ้อมกอดกำลังร้องไห้จนตัวสั่น หัวใจเขาร้อนรุ่มจนชาหนึบ ไม่รู้ว่าควรปลอบเช่นไร แต่เขาสัมผัสได้ว่ากู้ชิงจูเพียงแค่ระบายความรู้สึกของตนออกมา หลายปีมานี้ นางต้องเก็บซ่อนเรื่องราวที่ปวดใจเอาไว้เพียงลำพัง ทำเป็นตอบสนองต่อทุกสิ่งทุกอย่างด้วยท่าทางเย็นชา ทว่าแท้จริงแล้วท่าทางเหล่านั้นเป็นเพียงอาวุธที่นางใช้ป้องกันตัว นางไม่ได้มีใจแข็งดุจหินผา นางเพียงแสร้งทำเป็นแข็งแกร่งเท่านั้น หลังจากสูญเสียลูก นางก็ติดตามเขามายังม่อเป่ย นับแต่นั้นนางเสมือนได้สูญเสียความรู้สึกในการร้องไห้ไป ไม่ว่าวันเวลาที่เข้ามาจะขมขื่นเพียงใด ไม่ว่านางจะรู้สึกน้อยใจมากแค่ไหน ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ทุกข์ยากสาหัสเท่าใด นางก็ไม่เคยร้องไห้ออกมาให้เห็น ฉีเซวียนรู้ดี ว่าตนเป็นต้นเหตุที่ทำให้นางผิดหวัง แม้ว่าเขาจะเข่นฆ่าศัตรูได้นับพันนับหมื่น จะสร้างคุณูปการมากมายเพียงใด ทว่าสำหรับนางแล้ว เรื่องราวเหล่านั้นกลับไม่ได้ปลอบประโลมจิตใจได้เลย ทุกสิ่งที่เขาทำตัวเขาเองรู้ดีว่าตนทำเพื่อให้กู้ชิงจู ได้หวนกลับสู่เมืองหลวงในเร็ววัน ทว่าหากมองในมุมกลับ ก็อาจจะมองได้ว่าเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อตัวเขาเอง ทำเพื่อทวงศักดิ์ศรีของวงตระกูลที่ต้องสูญเสียไป ชิงจูเองก็ย่อมคิดเช่นนั้น ดังนั้นช่วงเวลาหลายปีในม่อเป่ย ต่อให้เขาทำดี นางก็ล้วนแต่แสดงความสุภาพอย่างเฉยชาตอบกลับ แต่แท้จริงในใจคือ พยายามดึงระยะห่างออกจากเขาเป็นพันลี้ ไม่เปิดโอกาสให้เขาได้ชดเชยสิ่งใด แม้ใบหน้าของนางจะยิ้ม ทว่าหัวใจกลับถูกปิดผนึกเอาไว้แล้ว การกระทำทั้งหลายของนาง เขาเพิ่งเข้าใจในเวลานี้ ชิงจูแท้จริงไม่ได้เย็นชา นางเพียงยึดติดกับความรู้สึกเดิมๆมากเกินไป สิ่งเดียวที่นางต้องการไม่ใช่ความรู้สึกสำนึกผิดและการชดเชยจากเขา สิ่งที่นางต้องการจริงๆ คือหัวใจของเขาที่มีนางนั่งอยู่ภายในเท่านั้นเอง ฉีเซวียนและกู้ชิงจูนั่งมองดวงอาทิตย์ในสนามฝึกซ้อมด้วยกันอยู่นาน จนกระทั่งมีเสียงฝีเท้าดังขึ้นด้านหลัง ทหารคนหนึ่งก้าวเข้ามารายงานว่า
ซื่อจือโปรดรีบไปดูเถิด แม่ทัพจางและแม่ทัพซ่งทะเลาะกันเข้าให้แล้ว
ได้ยินเช่นนั้น กู้ชิงจูจึงกล่าวกับฉีเซวียน ข้าจะกลับไปพักที่กระโจม ท่านไปเถอะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ นางไม่ควรอยู่ร่วมในเหตุการณ์ ดังนั้นจึงปล่อยให้ฉีเซวียนเข้าไปจัดการด้วยตัวเอง ฉีเซวียนพานางมาส่งที่กระโจม จากนั้นก็รีบตามทหารคนนั้นไปที่กระโจมแม่ทัพอย่างรีบร้อน ก่อนจะกลับมาเล่าเรื่องทั้งหมดให้ภรรยาฟังด้วยสีหน้าเคร่งเครียด
ซ่งเถี่ยเฉิงส่งคนมาเรียกจางหลี ที่ยืนเฝ้ายามอยู่ออกไปด้านนอก ส่วนตัวเองก็ลอบเข้าไปในกระโจมของท่านพ่อ พร้อมกับดาบเล่มหนึ่ง จางหลีกลับมาทัน เขาคิดว่าซ่งเถี่ยเฉิงคือหนอนบ่อนไส้ ที่ทำให้ท่านพ่อโดนลอบทำร้ายก่อนหน้านี้ ทั้งคู่จึงมีปากเสียงกัน
กู้ชิงจูนิ่งฟังอย่างตั้งใจ
ข้าจึงออกคำสั่งให้คนในค่ายไปลากศพนักฆ่าที่พวกเราทิ้งไว้ในป่ากั้นพิษออกมา ทีแรก ซ่งเถี่ยเฉิงยังไม่ยอมรับ แต่ศพเหล่านั้นมีหรือคนในค่ายจะจำไม่ได้ สองคนนั้นชื่อว่าหวังหลง กับหลี่ซานไฉ เป็นคนใต้บังคับบัญชาของซ่งเถี่ยเฉิงเอง สุดท้ายเขาก็ยอมเปิดเผยโฉมหน้าด้วยการฝ่าวงล้อมขึ้นม้าควบหนีไป
เมื่อกู้ชิงจูได้ฟังก็ไม่ผิดไปจากที่คาด นางเคยพบซ่งเถี่ยเฉิงครั้งหนึ่งในเมืองหลวง รู้ทันทีว่าคนผู้นี้แม้จะมีใบหน้าแสดงออกมาอย่างเถรตรง แต่สายตากลับวอกแวก ยามพูดจา มักชำเลืองมองทางฉีเจิ้งหยางอยู่ตลอด ส่วนปากก็เอาแต่พร่ำบอกว่าอยากแบกรับภาระหน้าที่แทนฉีเจิ้งหยาง ทว่าความจริงกลับไม่คิดทำอะไรเลย คนจำพวกนี้ไม่น่าเชื่อถือ กู้ชิงจูยังเคยเอ่ยเตือนฉีเซวียนเกี่ยวกับคนผู้นี้ โชคดี ที่ในสายตาของซ่งเถี่ยเฉิง ฉีเซวียนในเวลานี้เป็นคุณชายเจ้าสำราญที่เติบโตในเมืองหลวง ไม่มีความรู้ด้านศึกสงคราม ดังนั้นซ่งเถี่ยเฉิงจึงกระทำการโดยขาดความระมัดระวังอย่างที่เคย ถ้าซ่งเถี่ยเฉิงไม่ประเมินฉีเซวียนต่ำ บางทีวันนี้เขาอาจไม่พ่ายแพ้จนต้องหลบหนีก็เป็นได้ เล่าทุกอย่างเรียบร้อย เขาก็สรุปกับนางว่า
ชิงจู เจ้าพาท่านพ่อ กลับเมืองหลวงไปก่อนเถิด บรรยากาศที่ม่อเป่ยไม่เหมาะสำหรับการพักฟื้น
กู้ชิงจูมองกลับไปยังเขา แล้วท่านเล่า
ข้าจำต้องอยู่ต่อ
ฉีเซวียนกล่าวอย่างหนักแน่น
แคว้นเหลียงมีใจจะก่อการร้าย ข้าคงไม่อาจปล่อยผ่าน ก่อนจะมาม่อเป่ย ฮ่องเต้ทรงเรียกข้าเข้าเฝ้า และทรงแต่งตั้งให้ข้าเป็นผู้ตรวจการกองทัพที่นี่ หลังจากท่านพ่อกลับไปเมืองหลวง แม่ทัพจางจะกลายเป็นแม่ทัพรักษาการ เขาจำต้องมีคนช่วยอีกแรง
สีหน้าของนางทำให้เขาต้องดึงร่างน้อยเข้ามากอด
อย่าได้กังวลไป ที่นี่คือม่อเป่ย เป็นฐานที่มั่นของข้า ชาติก่อนอย่างไร ชาตินี้ก็อย่างนั้น คนแคว้นเหลียง หมายจะมาตีม่อเป่ยไปจากมือข้า ย่อมไม่ใช่เรื่องง่าย ชาติก่อนข้าสามารถใช้เวลาเพียง5 ปีกำจัดแคว้นเหลียงจนสิ้นซาก ชาตินี้จะทำไม่ได้เชียวหรือ
เรื่องเหล่านี้กู้ชิงจูเข้าใจเป็นอย่างดี แต่จิตใจยังคงว้าวุ่น การรบทัพจับศึก มีใครรับประกันว่าจะคว้าชัยชนะได้เต็มร้อยบ้าง ให้คนอื่นส่งท่านพ่อกลับเมืองหลวงเถอะ ข้าจะอยู่ที่นี่เป็นเพื่อนท่านเอง ฉีเซวียนก้มหน้าลงมองนาง
ชิงจู เจ้าอย่าทำเช่นนี้ หากเจ้าอยู่ที่นี่ ข้าจะไม่วางใจ
แล้วจะให้ข้าวางใจกับท่านงั้นหรือ กู้ชิงจูโพ่งคำเหล่านี้ออกมาทำให้ฉีเซียนที่ได้ฟังถึงกับจุกอก นางยื่นแขนออกไปโอบรอบเอวฉีเซียนแล้วแนบพวงแก้มลงบนอกของเขา ฉีเซียน อย่าให้ข้ากลับเมืองหลวงเลย ข้าอยากอยู่ดูแลท่านเช่นก่อนหน้า ข้าจะอยู่ที่โรงหมอ ท่านก็รบอยู่แนวหน้า หากท่านเป็นอะไร ข้าจะช่วยรักษา ถ้าได้รับบาดเจ็บ ข้าจะพันแผลให้ เมื่อท่านชนะ ข้าจะโห่ร้องเป็นเพื่อน ม่อเป่ยก็เหมือนกับบ้านของข้าเช่นกัน ที่นี่มอบความหวังในการมีชีวิตอยู่ เป็นที่นี่ที่ทำให้ข้าได้รู้ว่าตนยังมีประโยชน์ พวกเราร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันที่นี่มาตั้ง5 ปี นับประสาอะไรกับตอนนี้ มีสุขร่วมเสพ มีทุกข์ร่วมต้าน อย่างน้อย ข้างกายของเราก็มีกันและกัน ถ้อยคำของกู้ชิงจูแต่ละประโยคสลักลงกลางใจของฉีเซียน น้อยครั้งที่ภรรยาจะยอมเปิดเผยความในใจของนางต่อหน้าเขา ม่อเป่ยแห่งนี้สำหรับพวกเขาทั้งสองคน มีความหมายเหนือทุกสถานที่ในโลก คล้ายกับโชคชะตากำหนดไว้แล้วว่าทั้งคู่จะได้กลับมาที่นี่ด้วยกันอีกหน
ข้ารู้แล้ว ถ้าอย่างนั้นวันนี้เจ้าก็ช่วยเตรียมยาที่ท่านพ่อจำเป็นต้องใช้ระหว่างทางเสียให้พร้อม พรุ่งนี้ข้าจะให้คนที่ไว้ใจได้กลุ่มหนึ่งส่งท่านพ่อกลับไป ส่วนพวกเราสองสามีภรรยาก็อยู่ที่นี่ต่อ ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นไร เราจะแบกรับมันไปด้วยกัน
เสียงของฉีเซียนทำให้ใบหน้าของกู้ชิงจูผุดรอยยิ้มออกมา นางกอดเขาแน่นขึ้น ฉีเซียนรู้จักนางดี เฉกเช่นกับที่นางรู้จักเขา เช้าวันถัดมา ฉีเซียนและกู้ชิงจูส่งฉีเจิ้งหยางออกจากค่ายทหารกลับเมืองหลวง จากนั้นกู้ชิงจูก็หวนกลับไปสู่หน้าที่เก่าของตน คือการให้ความช่วยเหลือทางการแพทย์ แพทย์ทหารในโรงหมอแรกๆก็ยังไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวนางเท่าใดนัก แต่หลังจากที่นางรักษาทหารบาดเจ็บอย่างไม่ถือตัว บางครั้งก็ออกแรงพันแผลให้ด้วยตัวเอง ผ่านไปเพียง10 กว่าวัน คนในโรงหมอก็เลื่อมใสนางมากขึ้น ส่วนฉีเซียนก็ส่งทัพพลม้าออกไปไล่ล่าซ่งเถี่ยเฉิง และก็เป็นอย่างที่คาด เขาไล่ตามไม่ทัน ซ่งเถี่ยเฉิงนั้นคุ้นเคยกับเส้นทางเป็นอย่างดี รีบตรงเข้าไปหลบภัย ภายในด่านอี้สู้ ทำให้ยากจะสะกดรอยตาม ประมาณ1 เดือนให้หลัง กองทัพของแคว้นเหลียงที่เคยอยู่เงียบๆ ทางฝั่งแม่น้ำหมอเคอ จู่ๆก็เป่าแตรเตือนว่าจะบุกรุก จากนั้นก็มีการจู่โจมอย่างฉับพลันที่นอกด่านอี้ซู่ เคราะห์ดีที่ฉีเซวียนเตรียมการเอาไว้แต่เนิ่นๆ จึงไม่ได้เกิดความสูญเสีย การต่อสู้ที่ด่านอี้ซู่หนนี้ถือว่าเป็นการประกาศเปิดศึกของทั้งสองแคว้นอย่างเป็นทางการ ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ